สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านเห็นตรงนี้ก็จะเป็น บรรยากาศของตัวสถานีนครราชสีมานะครับ วันนี้เราจะมา อัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ ช่วงปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็น สัญญาที่ 3-5 นะครับ ก็จะอัปเดตนะครับจากตัว สถานีนครราชสีมานะครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับตัว ตรงเกือบจะถึงสถานีโคกกรวดเลยนะครับทุกท่านแล้วก็จะอัปเดตความคืบหน้าของตัวสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาด้วยนะครับ ว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนนะครับ เราก็จะมาดูแนวเส้นทางกันนะครับ จะเริ่มต้นออกจากสถานีนครราชสีมานะครับ ผ่านถนนสืบสิรินะครับ แล้วก็ ข้ามถนนมิตรภาพนะครับ ตรงสะพานสีมาธานีนะครับ แล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านตรง ถนน304นะครับ ซึ่งจะเป็นตรงสะพานสามแยกปักนะครับ ข้ามตัวสะพานตรงบริเวณสามแยกปักแล้วก็จะ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทางยกระดับนะครับ แล้วก็เข้าสู่ที่ตัวสถานีโพโคราชนะครับ โดยแบบเดิมนะครับ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแบบนะครับ ก็จะเป็นทางยกระดับบวกกับทางระดับดินนะครับ ที่เป็นเส้นสีเขียวนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแบบนะครับ จะต้องเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดสัญญาตรง จะอยู่ประมาณกึ่งกลางระหว่างตัว สถานีโคกกรวดนะครับ แล้วก็ตัว สถานีภูเขาลาดนะครับ จะอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับ เนี่ยครับตรงบริเวณนี้ครับเป็นจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ ก็จะกดแผนที่ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงกันนะครับว่าที่มาเป็นยังไง ตอนนี้ออกเดินทางจากสถานีนครราชสีมาไปแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวจะพาดูความคืบหน้านะครับ ตอนนี้นะครับตัวเสาเข็มเองก็ เจาะเข้ามาถึงตัวชุมชนตลาดร้อยปีแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าคิดเป็นระยะห่างนะครับ จากตัวสถานีนครราชสีมานะครับ ไปถึง บริเวณที่จอดเสาเข็มอยู่นะครับ ก็น่าจะมีความ ยาวนะครับ ระยะทางไม่เกิน 300 เมตรแล้วครับ ตอนนี้คือจ่อหน้าสถานีแล้วครับ เนี่ยครับตรง ตำแหน่งที่เสาเข็มเริ่ม ทยอยเจาะนะครับตรงที่ผมพูดถึงนะครับก็คืออันนี้ก็คือ หลังชุมชนตลาดร้อยปีนะครับตอนนี้ก็คือตำแหน่งเสาเข็มเจาะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับใกล้ถึงสถานีนครราชสีมามากแล้วครับตอนนี้ สำหรับเสาบริเวณช่วงนี้นะครับก็จะมีลักษณะรูปทรงเป็นเสาคู่แบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใกล้จะเข้าถึงสถานีนครราชสีมาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับความคืบหน้าบริเวณจากตลาดร้อยปีนะครับไปจนถึง ตัวถนนสืบสิรินะครับ ก็ความคืบหน้าช่วงนี้ก็จะอยู่ในช่วงการทำเสาเข็มอยู่นะครับทุกท่าน ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นทำ footing นะครับตอนนี้เสาเข็มยังไม่เสร็จนะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกเป็น ประมาณเดือนถึง2เดือนนะครับกว่าขั้นตอนนี้จะเสร็จนะครับทุกท่านพอเสร็จแล้วก็ถึงจะทำ footing ต่อไปนะครับ เนี่ยครับบริเวณข้างหน้าตรงนี้ก็คือถนนสืบสิรินะครับ ก็เดี๋ยวจะข้ามถนนสืบสิริไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นเสาอีกแบบหนึ่งนะครับ ลักษณะเสาก็จะเป็นตัว เสาคู่เหมือนสีคิ้วกับแถว คลองไผ่นะครับ ส่วนตำแหน่งที่ข้ามสะพานก็จะเป็นเสาที่เป็นสแปนแบบหล่อเอานะครับผม ตรงบริเวณข้างหน้าที่เรากำลังจะผ่านตรงนี้เป็นอาคารที่อยู่ในแนวเขต ของการรถไฟนะครับอันนี้เขาก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทุบอยู่นะครับตอนนี้ทุบผนังนะครับ แล้วก็ เอาหลังคาออกนะครับคิดว่า หลังจากนี้ก็พอทุบเสร็จแล้วก็จะทำการ เคลียร์หน้าดินนะครับแล้วก็เข้ามาทำการ เจาะเสาเข็มนะครับ แล้วก็ทำ footing ต่อไปนะครับทุกท่านซึ่งขั้นตอนพวกนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนโดยประมาณเนาะ คิดว่าภายใน สิ้นปีนี้ก็น่าจะมีเสาขึ้นมานะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็เหลือแค่เสาบางส่วนเท่านั้นนะครับที่ยังไม่หล่อเนาะแล้วก็ตรงบริเวณทางข้าม สะพานสามแยกปักนะครับตรงนั้นก็ จะเป็นสแปนแบบหล่อเอานะครับผมซึ่งก็น่าจะใช้เสาประมาณ4เสานะครับ โดยเสาที่รองรับสแปนก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่าเสาปกตินะครับเพราะว่า ตัวพื้นที่สแปนก็ต้องค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับเพราะตัวสะพาน สามแยกปักที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับเพราะตรงบริเวณนี้เป็น ถนนสายสำคัญเป็นแยกของถนนสายสำคัญทั้งสองสายนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนมิตรภาพนะครับแล้วก็ตัวถนน304นะครับเลยทำให้ตัวสะพานมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ตอนนี้พอเราผ่านตัวถนนสามแยกปากมาแล้วนะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับ ฝั่งที่จะไปที่สถานีภูเขาลาดนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ตอนนี้สแปนก็วางได้ทั้งหมด 9 สแปนแล้วนะครับทุกท่านก็ถือว่า ค่อยๆมีความคืบหน้ามาแล้วนะครับผม ตามจริงนะครับบริเวณเราที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับ จะเป็นจุดที่จะต้องลดระดับเป็นระดับดินนะครับ แต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแบบนะครับ หลังจากนี้ตรงบริเวณพวกนี้ก็จะต้องเป็นทางยกระดับหมดนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ ทุกท่านเริ่มมีการเคลียร์หน้าดินออกนะครับ เป็นทางให้สะดวกนะครับ แล้วก็ทำทางบริการเพื่อให้รถเข้ามาดำเนินการก่อสร้างได้นะครับ ทุกท่าน ก็จะสังเกตว่ามีความคืบหน้ามาจนถึงแถวๆเราจะถึงหมู่บ้านครุสภาแล้วนะครับสำหรับการเคลียร์พื้นที่ หน้าดินนะครับ ทุกท่าน ก็ในอนาคตน่าจะมีการเคลียร์หน้าดินเพิ่มไปอีกนะครับ ทุกท่าน แล้วก็ทำทางบริการเพื่อที่จะให้รถ เข้ามาทำการก่อสร้างได้นะครับ ซึ่งจากตรงบริเวณนี้นะครับ ยาวไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นสุดสัญญานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ ทำการของดเพิ่มนะครับ จากทางครม.อยู่นะครับทุกท่าน เพราะว่าการเปลี่ยนจากทางระดับดินนะครับ เป็นทางยกระดับนะครับ ก็ต้องใช้งบเพิ่มเนาะ ก็อาจจะทำให้การก่อสร้างทำได้ไปถึงแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ยัง ทำได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่า พอเปลี่ยนเป็นทางยกระดับปุ๊บนะครับ ตัว ค่าใช้จ่ายคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 3 เท่านะครับ ผมเคยได้ยินเขาเล่านะครับ ประมาณว่า ถ้าเป็นทางยกระดับนะครับใน 1 กิโลเมตรนะครับ ก็จะใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ1,000 ล้านเลยนะครับสำหรับตัว รถไฟความเร็วสูงนะครับ ช่วงที่จะเดินทางเข้าสู่ที่สถานีภูเขาลาดนะครับ จะเห็นว่ายังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่ในบริเวณนี้นะครับ มีแค่การ สร้างตัวสถานีภูเขาลาด ใหม่ทดแทนเฉยๆนะครับ เพราะว่าตัว สถานีภูเขาลาดเดิมนะครับ มันอยู่ในแนวเขตของตัวทางรถไฟความเร็วสูงพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้อาจจะต้องได้รื้อออกนะครับ แล้วก็จะมีการสร้างสถานีใหม่ทดแทนนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ตัวการก่อสร้างสถานีรถไฟ ใหม่ทดแทนนะครับ ของสถานีภูเขาลาดนะครับ มีความคืบหน้าไปถึงไหนบ้างนะครับ ก็ตัวการสร้างทดแทนนะครับ ก็จะ รับผิดชอบโดย สัญญาที่ 3-5 นะครับ นี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของ สถานีรถไฟทดแทนนะครับของ สถานีภูเขาลาดนะครับ ซึ่งจะ สร้างมาทดแทนสถานีเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ของการทำโครงสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ก็โครงสร้างที่เป็นเหล็ก ที่เป็นเสาก็กำลังขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็คิดว่า ในอนาคตก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับ นี่ก็จะเป็นความคืบหน้าของ ตัวสถานีรถไฟทางไกลของสถานีภูเขาราชนะครับทุกท่าน โอเคนะครับ หลังจากนี้เราก็จะออกเดินทางจาก สถานีภูเขาลาดไปแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวก็จะออกเดินทางไปที่สถานีโคกกวนนะครับ แต่ว่าสัญญาตัวนี้ก็จะยังไม่ถึงโคกกวนนะครับ ก็จะไปสิ้นสุดสัญญาอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับ ระหว่าง ตัวสถานีภูเขาราชแล้วก็ตัวสถานีโคกกวนนะครับ ทุกท่านเห็นลานที่มีรถคันสีเหลืองๆกำลังปรับแต่งหน้าดินอยู่ไหมครับ ตรงบริเวณนั้นนะครับ ในอนาคตก็จะเป็น feeder นะครับสำหรับจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับ ให้กับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงนะครับ แล้วบริเวณข้างหน้านะครับ ที่เรากำลังจะขี่รถไฟผ่านอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทาง ขวามือที่เรากำลังมองอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัว โรงหล่อ segment นะครับ ของตัวสัญญาที่ 3-5 นะครับ ตอนนี้ก็ segment ก็กำลังออกมารอเยอะนะครับ พร้อมที่จะยกขึ้นประกอบเป็น span แล้วนะครับ ตรงบริเวณหลังจากนี้นะครับ ยาวไปจนถึงสิ้นสุดสัญญานะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะครับทุกท่าน ก็ยังไม่มีการเข้าพื้นที่นะครับ หลังจากนี้จนไปถึงจน สิ้นสุดสัญญาเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังรองบประมาณมาอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำการ สร้างตามแบบใหม่ที่ปรับเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณเพิ่มนะครับ นี่ครับจะสังเกตเห็นว่ามีร่องรอยการทำคันกั้นดินไว้นะครับ ของแบบเก่านะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้ใช้แล้วครับ ตรงบริเวณนี้ในอนาคตก็น่าจะต้อง ขุดออกทิ้งนะครับ หรือไม่ก็ปล่อยไว้งั้นนะครับ เพื่อ สร้างเป็นทางยกระดับทดแทนนะครับ ตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ บอกเลยนะครับ ต้นไม้เยอะมากนะครับ ถ่ายไประวังไปนะครับ ทุกท่านถ่าย วิดีโอตอนช่วงหน้าฝนนี่บอกเลยว่าลำบากมากนะครับ พอมาถึงช่วงบริเวณนี้นะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะมีลักษณะ เบี่ยงขวาเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ ลงไปในทุ่งนานะครับ ก็ห่างจากตัวแนวรถไฟเดิมไม่เยอะครับ ประมาณ 40 เมตร 50 เมตรนี่แหละครับ ประมาณต้นตาลเมื่อกี้ครับที่เราผ่านมาเนาะ ก็จะลงไปทุ่งนานะครับ เพื่อที่จะไปเชื่อมกับตัวสัญญาที่ 3-4 นะครับ เพราะว่าตัวสัญญาที่ 3-4 นะครับ มันจะไม่ได้อยู่ ในแนวเขตโดยตรงนะครับ มันจะมีลงไปในทุ่งนาสักนิดหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับ เลยทำให้ตรงบริเวณนี้นะครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ต้องไป เวียนคืนทุ่งนาเพิ่มนะครับ ซึ่งจะมีหลักเขตให้เห็นอยู่นะครับทุกท่าน เดี๋ยวพอทุกท่านเห็นจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ ก็จะพอเดาออกนะครับว่า แนวเขตมันจะเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ ว่าทำไมเหตุผลจะต้องเวียนคืนเพิ่มนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงจุดเริ่มต้นของ3-4นะครับ 3-5 ก็จะมาสิ้นสุดตรงนี้พอดีนะครับทุกท่าน เดี๋ยวทีนี้นะครับ พอดูทางวิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาดูตัวสถานี ความเร็วสูงนครราชสีมาเพิ่มนะครับ ว่าตอนนี้นะครับเขามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นเขตของสถานีความเร็วสูงนครราชสีมานะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพามาดูความคืบหน้าในตัวสถานีความเร็วสูงนครราชสีมานะครับ ว่าตอนนี้เขามีการทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ เริ่มต้นจากการมาดูอาคารนะครับ หน้าถนนมุขมนตรีนะครับ หรือว่าเยื้องๆกับโรงเรียนมาลีวิทยานะครับ ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มมีการ เคลียร์ผนังไปบ้างแล้วนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ มีการทุบผนังด้านข้างออกบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะยังเหลือ โครงสร้างนะครับ ที่ยังไม่ได้มีการทำลายอะไรนะครับ ผนังก็เริ่มมีการทุบออกเยอะแล้วครับ เท่าที่ผมสังเกตเนาะมีการทยอยทุบ ทีละเล็กทีละน้อยแล้วครับ ตอนนี้ โครงสร้างผมเข้าใจว่าเขาน่าจะรอมา หรือรอบเดียวแล้วนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่า ผนังเริ่มออกไปเยอะแล้วนะครับทุกท่าน เหลือแต่โครงสร้างนะครับที่เป็นเสากับ พื้นนะครับ ตรงบริเวณนี้มีการรื้อหลังคาไปแล้วครับผมหายไปแล้วหลังคานะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่ามีร่องรอยการทุบ ไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับก็คงเหลือ ไว้แค่โครงสร้างที่มันทุบยากๆนะครับพวกเสาพวกอะไรพวกนี้นะครับก็ทยอยทุบไปเรื่อยๆแล้วครับ เนี่ยครับแนวเขตมาถึงนี้เลยนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงที่เห็นเป็นหลังคาสีขาวนั้นเป็น สำนักงานโครงการนะครับของ3-5นะครับเป็นออฟฟิศโครงการนะครับเนี่ยครับผมก็จะพาทุกท่านเดินเข้าไปดู ในแนวเขตของ สถานีความเร็วสูงนครราชสีมานะครับเนี่ยครับก็จะไปดูว่ามันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ สโตเก่าตอนนี้ก็ ยัง หลังคาก็ยังเหลือครับส่วนผนังก็ยังทุบไม่หมดเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับ จะเห็นว่าพื้นที่มันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่พื้นที่ แค่ส่วนเดียวนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ ที่ยังไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านเห็นนะครับ ตัวสถานีนี้ใหญ่มากๆเลยครับ ตรงบริเวณนี้ก็ เหลือหลังคานะครับ ส่วนผนังด้านข้างก็เริ่มจะออกหมดแล้วนะครับ ทุกท่านนี่ครับ โอเคนะครับ ผมเดินรอบๆของตัว อาคารแถวๆถนนมุขมนตรีแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นบ้างครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นพื้นที่ แนวเขตนะครับ ที่อยู่ข้างๆตัว สถานีนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับ ยังเป็นพื้นที่ ว่างเปล่าอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้ามาในเขตตัวสถานีนะครับทุกท่าน ตรงพอเดินเข้ามาแถวแถวเขตสถานีนะครับเขียวเขตรางรถไฟเก่านะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีการรื้อรางรถไฟเก่าที่ไม่จำเป็นหรอกแล้วนะครับทุกท่าน เหลือไว้เฉพาะรางที่ใช้วิ่งนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเห็นว่ามีการรื้อออกไปเยอะแล้วนะครับ เนี่ยครับ ในอนาคตนะครับ แถวๆนี้ก็จะเป็น บริเวณตัวพื้นที่ อาคารนะครับ ทุกท่านก็จะมาถึงเกือบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โดย แผนเดิมนะครับที่เขาจะสร้างก็คือเขาจะเอารถไฟทางไกลนะครับ ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ ตัวรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ รื้อรางออกเกือบจะหมดแล้วครับทุกท่านเหลือไว้แค่เฉพาะรางที่ใช้นะครับ นี่ครับจริงๆพื้นที่แนวเขตรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ตรง ถึง แท้งน้ำเลยครับ ที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีมุมกล้องอีกทางหนึ่งให้ทุกท่านดูครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็จะ นู่นนะครับตรงอาคารตรงเสาที่เป็นเสาสัญญาณนะครับ นู่นแหละครับพื้นที่ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยครับสำหรับพื้นที่แนวเขต ของสถานีความเร็วสูงนครราชสีมานะครับเลยรถไฟที่วิ่งไปอีกเลยนะครับ นู่นแหละครับเกือบถึงถนนนะครับ ตรงฝั่งนี้ก็นู่นแหละครับถึงอาคารสีขาวเมื่อกี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ในอนาคตนะครับตัว เสาตอม่อก็จะ ตรงเข้ามา หาบริเวณนี้เลยนะครับ ที่เป็นตอม่อคู่ที่ผม เล่าในตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ในอนาคตนะครับบริเวณนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สถานีความเร็วสูงนครราชสีมานะครับโดย รถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่ชั้นบนนะครับแล้ว ตัวรถไฟทางไกลก็จะอยู่ชั้นล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายโครงการนะครับโดยแสดงแบบแปลนนะครับแล้วก็ layout ต่างๆนะครับรวมถึงโครงการต่างๆนะครับตอนสมัยของ รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์นะครับก็จะเอามาโชว์ไว้ตรงบริเวณนี้นะครับว่าจะมีการ ก่อสร้างรถไฟสายไหนบ้างนะครับรถไฟรางคู่หรือว่ารถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะเอามาโชว์ไว้ ตรงบริเวณนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับก็ ถ้ามาสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับก็มาดูได้นะครับ ว่ารัฐบาลเขามีโครงการก่อสร้างอะไรบ้างนะครับวงเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับที่ตรง สถานีนครราชสีมาตรงนี้เลยครับ ก็โอเคนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ